สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเที่ยวทุ่งทานตะวันค่ะ
สวยๆทุ่งทานตะวันตำบลหาดคำค่ะ เทศบาลตำบลหาดคำค่ะ
ของจังหวัดหนองคายค่ะ ไปเลยค่ะพี่น้องไปค่ะ
ไปถ่ายรูป
ไป ดอกทานตะวันกำลังบานค่ะ เต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หลายคักงามค่ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะบ้านหันคำ ตำบลหันคำค่ะ
นี่เมื่อคืนเพิ่นจะมีไฟเปิดแล้วก็มีซุ้มขายอาหารค่ะ แล้วก็มีตรงนั่งเล่นพร้อมค่ะ มาเที่ยวกันค่ะหนองคายบ้านเขา
อันนี้ข้าวนาไดโนอเนี่ยเนาะ
คณะอสมจ้า
อสม
มื้อนี้อสมนอกเครื่องแบบ
<laughs> มาเที่ยวทุ่งทานตะวันนำกัน
ทุ่งทานตะวัน
อสมมาจากไสเนาะ
อสมมาจากบ้านหาดคำนี่ล่ะค่ะ
<laughs>
ย่านเพิ่นว่าตกเทรนเพราะว่าเจ้าของก็อยู่ในพื้นที่
คือบ่เคยเห็นหน้าวะคนบ้าน
ธรรมดาละ
เผิ้งก็มาตอมกินน้ำหวานค่ะ เข้าป่าทานตะวันละตามหาหลานบ่เจอบัดเนี่ยค่ะ จักไปอยู่ไส อยู่ทางใดเนาะ <laughs> ลี้พุ่มไหม <laughs> ลี้พุ่ม ป๊าด สูงกว่าคนบัดนะพี่น้อง คุณนะค่ะ งามบ่ค่ะ ตามหาหลานอยู่ค่ะ จักไปทางไหน พักกันแม่นลี่บังพุ่มอยู่
นี่ เซลฟี่ค่ะลี่เซลฟี่ค่ะ มันร้อนมากเลย ร้อนร้อนค่ะ
ต้นทานตะวันสูงกว่าคนพี่น้อง ลี่เป็น บังแดดได้ค่ะ
เป็นโฮม
เป็นห่มบังแดด
มันร้อนอ่ะ
ไอ้เปิ้นไทยนะ
ขอนเอาต้นนึงเลี้ยงบ้านสูบ้านเฮาน่ะ
มา
กำลังปลูกไม้ก็มีค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะทั้ง
โอ้ยซื้อน้ำมานำจ้ะ
ตรงนี้ดอกน้อยเด้อค่ะ
หนึ่งสอง
ยังบ่ใหญ่ค่ะ
หนึ่ง มาค่ะน้ำตอนแรกเขาก็มีซุ้มอาหารให้นั่งกินแล้วก็นั่งเล่นนะคะถ่ายรูปสวยๆค่ะ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องอีสานหาแนวกินได้เลยจ้า
พอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
ไปดูมาใส่
ใช่ใช่ตัว